อ่ะละมีแปดสิบเพชรมาอีกแล้วแปดสิบเพชรเนี่ยยากๆทั้งนั้นเลยจะเป็น Wild West นะคะรอบที่แล้วเราเล่นเป็นอะไรอะ Pirate ไงโอ้โหกว่าจะผ่านแต่ละด่านอ่ะมาเขาให้เล่นเราก็มาเล่นกันนะคะแปดสิบเพชรของ Wild West ค่ะวันนี้น่าจะเล่นสักสี่ด่านนะคะแล้วรอบหน้าก็สักสี่ด่านอะไรประมาณนี้โอ้โห Plan Defense Defeat นะคะซอมบี้แสดงว่าให้ตังมามีมีไก่ด้วยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตังไม่พอว่ะเอาใหม่ได้ไหมเดี๋ยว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  I'm sorry I'm sorry I'm sorry โอ้โหแล้วมันมีไก่อะเอาไงดีอะเอ้ามันก็ให้เงินมาแค่นี้อะหรือว่าต้องเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กดีไหมอะแม่เหล็กเหรอแม่เหล็กสองเหรอให้เล่นงี้เหรอหรือว่ารอดวงอาทิตย์ตกจะมีดวงอาทิตย์ตกเปล่าอ่ะไม่รู้รอดูก่อนเผื่อดวงอาทิตย์จะตกลงมาให้เราไหนนี่ไงดูก่อนเออนั่นไงไก่มาไก่มาโอเคโอเคฮึบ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 ลงมาเฮ้ยปึ๊บเฮ้ยดวงอาทิตย์ไม่ตกว่ะดวงอาทิตย์ไม่มีตกเอาไงดีวะข้างบนข้างบนเลนบนเลนบนเฮ้ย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 เอาไงดีฉันว่าแล้วแม่งสรุปดวงอาทิตย์ไม่มาทำอะไรไม่ได้ละอ่ะเล่นใหม่อ่ะเปลี่ยนเลนนะคะมาไว้สองฝั่งนี้โอเคอันหน้าเหลือที่ให้ให้มันดูดบ้างเอออย่างนี้ดีกว่าเออเขาคงตั้งใจให้เราเล่นแบบนี้แหละอ่ะมาข้างล่างมาอ่ะช่วยกันช่วยกันช่วยกันช็อตไก่มาเลนนี้เฮ้ยยังไม่ตายโอเคดูดดูดดิดูดช่วยกันดูดช่วยกันดูดโอเคเฮ้ยข้างบนอาจจะต้องช่วยกันหน่อยฮึบฮึบโอเคข้างล่างข้างล่างโอ้โหโอ้ยไก่มาเลนนี้โอ้ไม่ไก่มาเลนบนโอเคโอเคทันเอาฉันลืมดูแม่เหล็กแม่เหล็กหลุดโอ้โหใส่พลังโอเคโอเคโอ้โหอยากได้ plant food นี่ไง plant food อยู่นี่ plant food อยู่นี่โอเค plant food มา plant food มาเร็วๆสิเอ้ยเมื่อกี้ฆ่าตัว plant food แล้วไม่ใช่เหรอใส่พลังมาบโอเคดีโอเคอันนี้ขึ้นมาหน่อยเราไม่น่าให้แม่เหล็กมันหลุดเลยอะ อ่ะช่วยกันยิงก่อน ช่วยกันยิงก่อน ขึ้นมาตรงนี้ แม่เหล็กขึ้นไป ไก่ ไก่ ฮึบ ฮึบ เอาไงดีวันเนี้ย เอาไงดีเนี่ย เอาไงดี ตาย ตาย โอเค ขึ้นไปตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค เอาแม่เหล็กดูดหน่อย โอเค ลงมาตรงนี้ ยังได้อยู่ทุกคน ยังได้อยู่ มีตัวไหนมี plant food ไหม ไก่ ไก่ก็มา ไก่ก็มา โอ้โห ไหนๆก็รอบสุดท้ายแล้วก็ให้มันแตกไปเลยแล้วกันนะ แตกแบบนี้ไปเลยนะ มันน่าจะรอบสุดท้ายแล้วแหละทุกคน โอเค ให้แตกไป โอเค แตกไป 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 ไม่งั้นมัน มันยาก มันยาก อ่ะเรียบร้อย จบนะ อย่าหลอกดาว <laughs> โอเค ผ่านไปแล้ว ต่อไปวันที่สองค่ะ โอ้โห ผลิตดวงอาทิตย์ให้ได้มากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ซัน แล้วก็เอา เอาตัวนี้ยิงอะสิ ไหนขอดูหน่อยดิ โอ้โห แล้วมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย แป๊บหนึ่ง เราต้องทำฟาร์มดวงอาทิตย์แล้วแหละทุกคน ฮึบ เจาะ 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ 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 เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เออ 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 ถอยไปหน่อยได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ไม่ เอาไม่เป็นไร ให้มันเดินเล่นไปก่อน เดี๋ยวใช้ตัวนี้ ปั๊บ ฮึบ เออ เออ ยิง ยิง ยิงก่อน ยิงก่อน ยิงตังไม่มี ตังไม่มี โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย ฮึบ เราต้องวาง ขอเล่นใหม่เหอะ ขอเล่นใหม่ ไม่ไหว <laughs> ขอเล่นใหม่ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาพืชไปแบบเดิมเลย ข้างล่าง เจาะทันไหมวะ เจาะทันก่อนมันระเบิดปะวะ โอ๊ย ตรงนี้จัดการแป๊บนึง โอเค เฮ้ย เราลืมปลูกทานตะวันเลยทุกคน mission สำคัญ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห อย่าเพิ่งกินเด้อ อย่าเพิ่งกิน โอเค โอเค โอ้ คือ ไอ้ตัวนี้มันจะจัดการตั๊กแตนเราเปล่า แป๊บนึงนะ เงินมา เราต้องสร้างฟาร์ม ช่วยยิง อ่ะ ใส่ ใส่ ให้ได้มากสุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช่วยยิง โอเค โอเค ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ตั๊กแตนโหดจริง เอ้ย เดี๋ยว เงิน มันตายเร็วจังวะ เฮ้ย คือจัดการซอมบี้ได้แต่ผลิตต้นไม้ไม่ทัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราฆ่าซอมบี้เร็วเกินไป โอ้เดี๋ยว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 ยิงยิงกระทิง โอเค ได้อยู่ ยิงกระทิงก่อน ยิงกระทิงให้ตายก่อนปึ๊บ ยิงเฮ้ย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 แผ่นฟุตมา เอาใส่ตัวนี้ให้ให้ได้มากสุด ยิงยิงโอเคอย่าเพิ่งตาย โอ๊ยเงินไม่พอทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ๊ย เงินไม่พออ่ะ พอไหมอ่ะ พอไหมอ่ะ อุ้ยเงินไม่พออ่ะแล้วจะผลิตยังไงให้ได้ เจ็ดพันห้าร้อย ซันนะทุกคน เราจะต้องทำให้มันติด booster เดี๋ยวไปดูที่กระถางแป๊บนึง นี่ไง นี่ไง ฉันมีของดีแล้ว นี่ไง ติด booster แล้วทุกคน จัดไป นี่แหละ การปลูกต้นไม้ก็เป็นข้อดีของตรงนี้นี่เอง ฉันไม่กลัวแล้ว มาตะกแตนมา โอเค นี่ไง เงินจงมา เงินจงมา มันต้องใช้วิธีนี้ มันต้องใช้วิธีนี้ เผลอๆเนี่ย ใช้ต้น ใช้ต้นนี้ต้นเดียวเลยก็ได้ โอเค ยื้อไปก่อน ยื้อไปก่อน ตั๊กแตนมันถึงปะวะ ฮึบ ถึงอยู่ โอเค วางอันนี้ไว้ด้วย ฮึบ โอเค การเงินไม่มีปัญหากับเราอีกต่อไป การเงินไม่มีปัญหากับเราอีกต่อไป ปึ๊บ โอเค ยิงก่อน เออ ยิงก่อน ฮึบ ปั๊บ ปั๊บ ยิงตัวนี้ก่อน ยิงก่อน ปึ๊บ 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 โอเค ปลูกต่อไปเรื่อยๆ ฮึบ โอเค ปลูกไปก่อน ยื้อไปก่อน เฮ้ย สามพันแปดแล้ว แป๊บหนึ่ง อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค มาต่อ ห้าพันสอง นี่นะ พอได้เงินครบแล้วนะ ฉันก็จะแบบจัดการทีเดียวเลย โอเค วางไว้ตรงนี้ โอเค ห้าพันเก้าละ โอเค มันเริ่มโหดใช่ไหม มันเริ่มโหดแล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่ง นี่ขนาด booster เงินยังไม่พอทุกคน ปึ๊บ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 จัดการก่อน จัดการก่อน โอเค อ่ะ ใส่ ใส่ทานตะวันไป ใส่ไป จัดการตรงปึ๊บปั๊บปึ๊บ โอเค มาช่วยเลนนี้หน่อย อ่ะ เงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ สบายใจแล้ว สบายใจแล้ว โอเค สบายใจ ปั๊บ ฮึบ ใส่ ปึ๊บ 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 ยังไง mission ก็ผ่านแล้วแน่นอน ตอนนี้ไม่ต้องฟงไม่ต้องฟาร์มอะไรมาแล้ว โอเค อ่ะ อ่ะ ยิง ยิงรัวๆ ยิงรัวๆ ยิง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  เงินเยอะมาก เงินเยอะ เงินโคตรเยอะ ยิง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  เรียบร้อยค่ะ ชนะเรียบร้อยค่ะ เย้ ต่อไปด่านที่สาม โอ้ย ด่านนี้สายพานเยอะจังเลย และที่ไม่ชอบคือไม่ชอบไก่อะ มันมีไก่ อะ ลองดูกันค่ะ เงินมา ฟาร์มทานตะวันสักแถวหนึ่งก็พอ โอเค นี่ วางตั๊กแตน ตั๊กแตน อันนี้ อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ มา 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 ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ตั๊กแตน ปั๊บ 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 อันนี้ระเบิดหมู่ไป ระเบิดหมู่ไป เออ เจาะ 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 วางไป วาง เออ ระเบิด เอาไงดี ตั๊กแตนเจาะตรงนี้อีก อีกทีหนึ่ง โอเค โอเค เฮ้ย ได้อยู่ เงินไม่มีเลย ฮึบ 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 ข้างล่าง ฮึบ โอ้ไม่ โอ้ไม่ เงินมา อ้าว ข้างล่าง ข้างล่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจาะตรงนี้ได้ปะวะ เจาะตรงนี้ได้ปะวะ ใส่เจาะ ไม่ อย่าทุบ อย่าทุบฉันเลย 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 ใส่นี่ดีกว่า ใส่แผ่นฟู้ด โอเค โอเค ได้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ข้างล่าง อิม ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย อิม ทำไมมันยังไม่ตายวะ ปึ๊บ เจาะ เจาะ โอ้โห เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ด่านเนี้ย โอ๊ย แป๊บนึง โอ๊ย แป๊บนึง โอเค โอ๊ย แป๊บนึง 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 โอเค โอเค รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม นี่ไง เอาตัวไหนไปก่อนดี ฉีด ตั๊กแตน กินเสร็จเอาตั๊กแตน ตั๊กแตน โอเค ระเบิดพื้น โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอตังค์หนึ่งร้อยตรงนี้ เร่งเวลาหน่อย เรียบร้อย <laughs> โอเคค่ะ โอ้ นึกว่าจะไม่ผ่าน มันมาเยอะอะ อ่ะ ต่อไปด่านสี่นะคะ ด่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ โอ้ อย่าให้ซอมบี้ข้าม flower ไป flower อยู่ตรงกลางด้วย แล้วก็ไม่สามารถวางพืชไว้ตรงนี้ได้ ต้นไม้มีกระโดดข้ามมาข้างหลังด้วย วางไม่ได้ โอ้โห แต่ว่าฉันมีตัวนี้มันเป็นตัวติด ติด plant food effect ด้วย ปั๊บ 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 โอ้ไม่ โอ้ไม่ เดี๋ยว แป๊บนึง โอ้โห ไม่ ทำไมมันยากอย่างนี้ เก็บ plant food ไว้ เก็บ plant food ไว้ อึบ เฮ้ย เดี๋ยว อื้อหือ อ่ะ เอาใหม่ ปั๊บ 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 เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ เดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ไม่ ปั๊บ อืม โอ้ย อีกนิดเดียวเองทุกคน เฮ้ย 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 โอ้โห จะชนะอยู่แล้ว เดี๋ยว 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 เกือบไม่ทัน โอ้โห ไอ้กระทิง โอเค เราก็จะเก็บ plant food ทั้งหมดนะคะ เอาไว้ใส่ตอนจบเลยละกัน เอ้ย หรือไม่ก็ใส่พลังด้วยละกัน เออ เนี่ย ใช้พลังได้มีตังค์อยู่ สองพันเก้า ไม่งั้นวันนี้ไม่ผ่าน <laughs> วันนี้ไม่จบสักทีโอเค อันนี้ เออ ก๊อกสอง ก๊อกสอง ก๊อกสามก๊อกสาม ประมาณนี้ เฮ้ยชก ฮึบ โอเคโอเคอย่ากินเราอย่ากินเราอย่ากินเราโอเคได้อยู่ เจาะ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  โอเค อ่ะสองตัวนี้มา มาจะได้ plant food อันแรกแล้วนะ อันนี้เราไม่เร่งเวลานะคะเร่งแล้วไม่ทัน อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเจาะไป plant food อันแรก โอเคอ่ะตัวนี้ให้มันติดพิษหน่อย อ่ะตัวนี้อ่ะ ตับเตรียมเลยเตรียมเลยโอเคตายแล้วอันมาช่วยกันตรงกลาง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ดอกอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ไม่งั้นอันใหม่มันไม่เลื่อนมาทุกคน ไหนมีอันไหนโหด กระทิงโหดเหรอ กระทิงโหดไอตัวนี้ก็โหด อ่ะโอเคชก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  ใส่ดอกใส่ดอกซ้ำเข้าไปอีก โอเค อ่ะแย่แล้ว กระทิงมันไม่กินเหรอ กระทิงมันไม่กินเหรอเนี่ย อ๋อได้อยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอเค โอเค อย่าลืมจัดเรียงข้างล่าง ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค กระทิง กระทิง เฮ้ยตรงนี้ หุยตรงนี้ช่วยกันไหวเปล่า โอเคได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหม โอ้โหดันหน่อยดันหน่อย ดันให้มันกลับไปกินตัวนี้โอเคแล้วบองชอยจะมา โอ้ไม่ โอเค ไหวเปล่าไหวปะเนี่ย ไหวเปล่า โอ้ไม่นะเดี๋ยวดัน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 มันไปเออชกนี่ก่อนเออให้มันไปกินไอตัว พิษก่อน เออ โอ้ดีดีดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอตัวนี้โหดเหมือนกัน โอเค อ่ะ โอเค ย้าย ยังนะยังไม่รอบสุดท้าย ยังไม่รอบสุดท้าย นี่อากินจะได้ติดพิษ โอเค โอเคเก็บเอาไว้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆอ่ะย้ายลงมา ฮึบ ได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะขึ้นมา ขึ้นมา ฮึบ อ่ะ ฉันเก็บ plant food เอาไว้ เยอะมาก อ่ะ โผล่มา เดี๋ยว โผล่มาจะให้ให้ติดพิษให้หมด โผล่มาจะให้ติดพิษให้หมดเลย โอเค โผล่มาจะให้ติดพิษให้หมด เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค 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 รอดไปทุกคน เดี๋ยว ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> เอ้ย ฉันหัวเราะน่าเกลียดมากเลย ฉันดีใจที่ฉันชนะ โอ้โห ติดด่านนี้นานมากเลยทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ โอ้โห นี่ขนาด part สี่ยังยากขนาดนี้ ห้า หก เจ็ด แปด มันจะยากขนาดไหนเนี่ย โอเคค่ะ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย ไปแล้ว